ตัวเมียมันไม่มีเขา
ใช่
นี่ตัวผู้หมดเลยดูตัวนั้นน่ะ <laughs> ตก ไม่ได้เห็นไหมลูกกี่ตัว 1 2 3 4กวางตัวผู้มีเขาสี่ตัว
มันจะมีจิงโจ้
เผื่อจะมีจิงโจ้ใครบอก
โอ้โห
ใครบอก
เฟอร์จะมีจิงโจ้
ใครบอกว่ามีจิงโจ้ใครพูดคำนี้ออก
คิดได้ไงอ่ะ
จะมีจิงโจ้
มีไหมคะถามพี่สิ แล้วใครมัน อ๋อพี่บอกจิงโจ้อยู่ในสวนสัตว์
น่ารัก
แล้ว
ไอ้มอนจะเล่นเมนจะได้มอน
เห็นเลยไหม
ไอ้มอนจะเล่นเมนจะแล้ว
อุ้ยไอ้อ้วน พ่อส่งไปให้พ่อส่งไปทางพ่อ พ่อครับ
นี่
หิวข้าวเหรอเดี๋ยวท่านไปแล้ว เฮ้ยค่อยๆย่องค่อยๆย่องไป ค่อยๆย่องไปอย่าให้เขารู้ตัว
ไปยังไป
ให้เขาแอบเห็นเราว่าเราจะแอบไปจับตูดมันได้ไหมไปดูไหม
มาดิ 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 มาดิ
เดี๋ยวท่านวิ่งไล่เลย
ไล่กวางเลย
ไปแล้ว พี่เอง
ไปไปไป
แล้วท่านไม่ทำแบบนี้ลูก ที่ของเขาที่บ้านเขา บอกเขาว่าเดี๋ยวหนูขอนอนแป๊บนึง ให้เล่นตรงนู้นไปก่อน
แป๊บนึง
ขอนอนคืนนึง เรา
เดี๋ยวขึ้นอ่างมันได้ไหม
ใช่เดี๋ยวค่อยออกมาเล่นใหม่วันนี้เรามานอนค้างบ้านลิงเขา เข้าใจไหม ในบ้านของลิงเขาครับ
พูดแล้ว
ฮะวิ่งไปแล้วเห็นไหมเขาฟังหนูพูดไง พี่มดเต็นท์ปิวแน่ถอนสมอแล้ว
ตามไปแล้ว
เขาถอนสมอพี่มดแล้ววางพื้นที่เดิมลูก ให้พี่มดไปลูก ปู
ล้างมือไอเสือพี่มง เร็ว
มาเลย10 โมง โอ้
นอนอยู่บ้าน เปิดแอร์ ก็แค่เย็น มากางเต็นท์โต้ลมหนาว บนเขาใหญ่ เห็นลิงกวาง ช้างป่า พนาไพร สัมผัสใหม่ นอนนอกบ้าน ของหลานน้อย
เจอแปรงฟันแล้ว
ก็ไม่ด้วย
โอ้โหแปรงฟันดูก้อนเมฆบรรยากาศเหลือเกินเนาะ โอ้ยแปรงฟันดูนอนดูก้อนเมฆโอ้โหเจอแหมเพลินเหลือเกินเนาะ